กุ้งเป็นคนที่ชอบกินข้าวเหนียวดำมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ได้สูตรข้าวเหนียวมูนสีดำได้จากพี่แตนขนมหวานนะคะ แล้วกินกับสังขยามันอร่อยลงตัวราดกะทิฉ่ำๆ เรามาเริ่มทำกันเลยจ้า ใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูสีขาว สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ และข้าวเหนียวดำ สองร้อยห้าสิบ กรัมเท่ากันเอาไปล้างให้สะอาดหลายๆน้ำ แช่ค้างคืนไว้เลยค่ะ พอเช้ามาเราก็ไปล้างอีก สองสาม น้ำนะคะ แล้วก็เตรียมไปนึ่ง ใช้เวลานึ่งอ่ะ จับเวลาตั้งแต่น้ำเดือดอ่ะ สี่สิบ นาทีแล้วเจาะข้าวให้เป็นรูนะคะ ไอร้อนเขาจะได้ขึ้นมาให้ทั่วถึง แล้วระหว่างนี้เรามาทำกะทิมูนข้าวเหนียวกันค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หรือขีดครึ่งนะคะ เกลือ สอง ช้อนชา กะทิ สาม ขีดนะคะ เอาไปตั้งไฟจนกระทั่งเขาเดือดปุดๆ แล้วก็พักไว้ พอข้าวเหนียวสุกปุ๊บ เราก็จะเอากะทิที่เราตั้งไฟตะเกียค่ะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พักไว้ สิบ นาที เขา เขาฉ่ำกะทิไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเขาจะ ข้าวเหนียวจะดูดซึมกะทิเข้าไปเองค่ะ เราจะกลับข้าวเหนียวไปกลับมา กลับไปกลับมาแบบนี้สามรอบนะคะ พักไว้รอบละ สิบ นาที สามรอบอะค่ะ แล้วข้าวเหนียวเขาจะเป็นตัวตัวดูด ดูดกะทิไปจน จนหมดอะค่ะ แค่นี้ค่ะ พร้อมหม่ำพร้อมทำขายกันได้แล้ว แล้วส่วนของสังขยาเดี๋ยวกุ้งจะทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ แล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ สำหรับสังขยาก็ทำง่ายเหมือนกันเลย แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ ก็ลองทำเอาไปทำขายได้เลยนะคะ เพื่อนๆ แบบมันเค็มตัดกะทิและข้าวเหนียวมันแบบเรียงตัวกันแบบโอ้ยอร่อย